ครับ สวัสดีครับทุกท่าน วันนี้เรามาดู การเพาะไรแดงด้วยน้ำขี้วัวกับอามิเนาะ มันจะเป็นน้ำใสอยู่หน่อยๆ แต่ว่าประมาณสามวันมันก็จะเริ่มกินเขียวมานิดนึง มันจะทำน้ำเขียวได้ด้วยแหละ แต่ว่ามันต้องแช่หลายวันหน่อย มันก็น่าจะมีผลคล้ายๆกันกับการเราหมักปุ๋ยอะเนาะ เราทำน้ำเขียวจากปุ๋ยก็มีลองทำแล้วก็ดีนะ ตัวนั้นนะถ้าทำเยอะนะดี แต่สำหรับคนประหยัดพื้นที่อะแบบนี้ได้นะ อันนี้ก็พอได้อยู่นะ ใช้กระบะผสมปูน หนึ่งร้อยห้าสิบ ลิตร <coughs> ขี้วัวเราไม่ได้ฟิกขนาดน้ำหนักเนาะ ที่ผมเอามาวันนั้นนะถุง ห้ากิโล มาแช่ไว้อีกถังหนึ่งแล้วค่อยข้ามไปหนึ่งคืน ตักมาใส่สองถังสี ถังสีขนาดใหญ่นะ น้ำที่เราเตรียมนี่ก็คือน้ำเปล่าที่เหลือนะ น้ำเปล่าเลย พอแช่อย่างนั้นได้หนึ่งวัน แล้วก็อามิลงหนึ่งช้อน หนึ่งช้อนโต๊ะ ใส่หนึ่งช้อนโต๊ะไปแล้วก็ ก็รอดูมันเลย อามิ ไรแดงใส่ในวันแรกเลยนะครับ ที่ที่ผมวางไว้นี่ แดดเต็มๆเลยนะ แดดมากเลย ก็ไม่รู้จะมีผลกระทบอะไรหรือเปล่า บางคนเขาก็บอกให้คุม ให้คุมไว้ให้ อุณหภูมิเนาะ เรื่องอุณหภูมิถ้าร้อนเกินไปไรแดงเราอาจจะตาย เขาว่านะ เขาว่า แต่ผมไม่ได้คุม ก็ยังอยู่ดี แต่ว่าผมก็อยากคุมเหมือนกัน ผมเป็นห่วง ผมเป็นห่วงว่ามันจะยุบ พรุ่งนี้ก็ตักให้ประกาศได้แล้วเนี่ย ผมกำลังทำบ่อใหญ่นะครับ จะลองขยายในบ่อใหญ่แบบขี้วัวดู เราทำหลายๆสูตร เรามีไรแดงแล้วพอละ อ่า กระบะนี้ใช้เวลาสามวันนะครับ สามวัน มีกระบะหนึ่งเพิ่งทำ <laughs> แต่น้ำน้อยนะ ตัวนี้กระบะรั่วเพิ่งหมักน้ำไว้ น้ำมีลูกยุงด้วย น้ำเอามาจากบ่อธรรมดา มีฝ้าด้วยวันแรก <laughs> นี่นะครับ ปริมาณลูกไรนะ บูมดี ลูกเยอะ แน่น อามีให้ลงทุกวันวันละช้อนนะครับ ลงวันละช้อนเพื่อเป็นอาหารปลากัด ว่าอาหารไรแดง โนถามถึงความแน่นก็แน่นดี แน่นแบบปลื้มเลย พ่อปลื้มเลย บูม บูมจ๊ะจ๋า